กราบสบายดีป้าลุง กราบสบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าป้าลุง มื้อนี้เฮาสิไปไสก็บ่ฮู้ เฮาออกมานามื้อนี้ป้าลุงเอ้ย พอมาออกมาเบิ่งพ่อน้องแก้มบุ๋มหว่านปุ๋ย อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพู้นแหละป้าลุงเอ้ย แล้วเฮาสิออกมาเบิ่งแม่ลูกสามเลย แม่ลูกสามจักไปไส บ่เห็นอยู่เถียงพอคนป้าลุง เฮาสิเบิ่งพ่อน้องแก้มบุ๋มหว่านปุ๋ย แล้วเฮาสิไปรีวิวให้เบิ่งข้าวนาแซงเฮาเลยป้าลุงเอ้ย เฮาก็ออกมากับน้องแก้มบุ๋ม น้องแก้มบุ๋มเพิ่นไปกกม่วง เฮาก็ออกมากับน้องแก้มบุ๋มสองคนป้าลุงเอ้ย จักเพิ่นไปไส บ่เห็นเพิ่น เฮาสิออกไปเบิ่ง มาลุ้นมาชมนำกันเด้อป้าลุงเอ้ย มาเบิ่งนำกัน ว่าข้าวนาแซงเฮาสิเป็นจั่งใด ได้ยินเสียงปลาขึ้นอยู่ ฮ้องกากๆ อยู่ป่าพู้น ตอนนี้เฮาก็มาฮอดทุ่งไฮ่ทุ่งนาแล้วป้าลุงเอ้ย พ่อน้องแก้มบุ๋มก็ยืนอยู่คันผาอยู่ เสียงเด็กๆ เพิ่นออก สองคนเพิ่นอยู่ป่า ผู้หนึ่งก็หลกกล้าซอยแม่เนาะ โอ้ เพิ่นหลกกล้า ข้าวนาแซงน้องกิกกี้ก็ป๊าดโธ่ เขียวเบิ่งเลย
สบายดีพี่น้อง
น้องแก้มบุ๋ม
อยากล้มนะ
โอ้ ป้าลุงเอ้ย ข้าวนาแซงเขียวงามคือหยังนี่ พ่อน้องแก้มบุ๋มเพิ่นเป่งน้ำ โอ้ เสียงเด็กๆ ฮ้องอยู่ทุ่งนาตัวพู้น เสียงเด็กๆ ฮ้อง สบายดีป้าลุง ทางพู้นก็หลกกล้า หลกกล้าสองคน ทางพู้นก็ ป้าลุงเอ้ย เฮาสิพาป้าลุงไปเบิ่ง ทางพี้ก็หลกกล้าป้าลุงเอ้ย นี่จ้ะ หลกกล้านำกันสองคน แม่ลูกป้าลุง
สวัสดีป้าลุง หลกกล้าไปแซมนาอยู่ สวัสดี
สบายดีป้าลุง
แม่จะไปใส่
แม่นะ เผาแม่ใหญ่อยู่เฮือน ก็เลยบ่ได้ออกมา ลูกกะไปแซมหน้าปะลุงเลย โอ้ ลูกกะนำกันสองคนปะลุงเลย น้องแก้มบุ๋มก็ลงไปเล่นอยู่โอ้ เล่นน้ำนองยังว่าลืมชื่อแล้วบ่รู้จักชื่อเพิ่น ลูกกะยามเช้าปะลุงเลย ลูกแต่หึงนี่แหละนี่ เฮาหาก็มา เฮาปิดกล้องเฮาก็สิไปลูกซอยเพิ่นปะลุง เรียบร้อย <laughs>
กะก็แก่บ่เลย
กาแก่บ่ จะสิเอาไปแซมให้ได้นี่
แซ่บมาแล้ว ร้องไห้
เพิ่นอยู่กับไผสองคนนะ
อยู่ก็พอ
เอิ้นป้าเพิ่นเฮาอยู่เพิ่นได้ยินเสียงเพิ่น
ไปแซ่บร้องไห้ม่วนดำบ่สุด เพราะว่าน้ำบ่ถึงมันจะกี่เลยปลา
โดย
วันนี้น้ำขึ้นถึงมันแล้วก็เฮาก็เลยลกกาไปแซมเอา
โดย
ประมาณช่องให้นี่แหละ
สองไห้บ่
แม่
อ่ะ ลูกกะกันสองคนปะลุงเลย ต้องพูดกับเล่นกัน น้องเพิ่น เล่นกับพ่อเพิ่นอยู่หลุมบ่ น้องกิกิมาเสียงปากเกะกะเกะกะอยู่ <coughs> น้องกิกิก็เว้าบ่เก่งปะลุงเอ้ย เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เพราะว่าน้องกิกิก็เว้าบ่เก่ง แม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นก็บ่ได้มาปะลุงเอ้ย เผายายเผาแม่ย่าปะลุงเอ้ย อยู่เฮือน เพิ่นก็เลยให้น้องกิกิมาตาง มาเป็นตากล้องให้เพิ่นเนาะ เฮาก็เลยออกมากับพ่อน้องแก้มบุ๋มกับน้องแก้มบุ๋ม สามคนบ่ลุง
ขาแกเจ็บเบิดมือ ตอกกระเบิดเลย
ตอกอยู่เที่ยงบ่มีบ่
บ่รุดตัวนี้แหละ
อีพ่อน้อยมาจังสิให้เราเขามาเอา อยู่เฮือนนะมีอยู่
มันยังบ่ลายกระยามัน
มัดแล้วป้าลุงเลยตอนนี้
หยัง บ่ได้ว่าทองหมัด ทำไมสิอยู่ ก็ทำยังไงเอา เอาละ อยู่ไปบ่เด้อ
บ่อยู่เขียดนะ
ไปใช่ฮะ ไปยัง เจ็บหนาม มันใหญ่ๆพี่น้องมันกาก็ได้
เจ้าบ่ถือลงมา
<laughs> มันบักไงเอา
มัดใหญ่เติบ ตอกมันจังพอเนาะ
นี่ต่อ
ตอกมันบ่หลายเด้
มันใหญ่ๆต่อบ่มี นี่ค่ะ อยู่บ่ได้หักสะตึงไป
เจ้าบ่ถือน้ำลงมาเลย เฮาก็ลืมถือน้ำอยู่กับตารถอีพ่อน้อยว่ะ เฮาถือมาเลย จะมาลกแต่เช้าผู้นี้นะ
บ่เฮาก็ลงมา หนาว
<laughs> เช้าไรก็หนาว
ลงมาสวยๆนี่นะ มันเย็นเลย ลงจะเลิกว่าเย็นไปเลย
<laughs>
นอนเมื่อคืนนี่ก็หนาวหนาว
เอา
ลมแห้งไปใส่คืนนี่ก็ได้ โคตรว่าลมแน่ว่าเลยตัว ไว้
ขาดซ้ำ
ว่าซ้ำ
ป้า มาถึงนี่ผัด จักเป็นพี่สังน้องแก้มบุ้มมันขึ้นไปเฮ็ดหยังบัดนี้ ป้าขึ้นไปเอาต้นมะขามหวาน ปุ้ย ระวังตกเด้อลงมาเด้อ สูงอลีอลอปลาลุงเลย สบายดีปลาลุงเลยล่ะ น้องใบเตยบ่ซื้อเพิ่นโอ้ปลาลุงเพิ่นพูดจังได๋เพิ่นนั่งเผาพอเพิ่นดำนา สบายดีปลาลุงเลยล่ะ สบายดีปลาลุง เพิ่นอยากขี้อายเด้อผู้นี้ เพิ่นเล่นผู้เดียวเพิ่นกำลังสิแซมเขาปลาลุงเลย
สบายดีป้าลุง
เพิ่นกำลังขุด
โอ้ เห็นหน้า
เพิ่นกำลังสิแซมเพิ่นกำลังสิดำปะลุง
ใช้เอามาให้คือได้นั่งคักแท้ ผู้ใดเอามาให้คือได้นั่งคักแท้
ลูกไม่ใช่ลูก
มาเที่ยง
แซมเข้านี่ เฮ้ย
ลงมาดำลงมาดำไหม
เพิ่นกำลังสิดำ
ดำมากาขึ้นนะลูกเอ้ย
ลงไปนำกันแล้วบาดนี้
ดูเอาตัวกำทีตัวกำ
ไปแล้ว โอเคมีแต่ผู้งามๆ
ที่บริเวณเอาหนาหางมาค่ะ
ดำหน้าปะลุงเลย ดำหน้านำกันสามคนแม่ลูกปะลุง พ่อลูกลืม
ดำหางมาเลย
โอ้ผู้น้อยๆนี่กระเพราอยู่
ไปดีกล้องไปกิ๊บให้ลูก
บายดีปะลุงดู
สบายดีไว้ปงลงดีๆไว้ เร็วๆเร็วๆบอกกิ๊บให้กินนมนะฮะ เดี๋ยวกิ๊บให้กินนมเลยเร็วๆสบายดีไว้ลูกไว้ มือลงมือไว้ลงไว้
นาน บายดีแล้ว
ตายข้างหน้ามันคน
มีได้ไหมน้ำ
แล้วก็ตอนนั้นคนน้ำท่านได้เป่งใช่ไหม
ขึ้นดำกัน
ที่น้ำเด็ด
สุเพิ่นขึ้นกินมะขามหวานน่ะสองคนสุเพิ่น ขึ้นบักสูงๆหนึ่ง สุเพิ่นว่ามะขามหวานสุเพิ่นว่า เว้าหยังอะน่ะ ปะลุงคลิปนี้ก็สมมาพาควรเลยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่น้องแก้มบุ๋มในเด้อ สบายดีป้าล
สุวัสดีป้าลุง
ง
สวัสดีเพื่อนมา
สบายดีป่าลุง
สวัสดีลูก
สบายดีไหมละ
สบายดีได้ไหม นมมือขึ้นได้ไหม ใส่กล้องเพื่อนไว้ไว้
เป็นหนังเชยอยู่
ดีไว้ลูกไว้นมดีไว้
นมไว้ก็จะกินขนม
ลูกหวังกินขนม